จำได้แล้ว
อืม เติมน้ำแล้วมารดน้ำต้นไม้แล้ว
ไม่ใช่
อืม เก่ง
รถตาด้วย
แล้วต้นไม้ก็พอไม่ต้องรดกระต่ายหรอก
รถหมู รถต้องมีมัน
อืม ต้นนั้นมั่งเร็ว
ไป ไป นูนู นูนูนู รถต้องมาด้วย
หมาทำอะไร หมาทำอะไร หมาทำอะไร
มาเอา
หมาเห่า หมาเห่าห้องห้อง
อ้าว
ไปไปเอาน้ำมาเติมอีก น้ำหมดยัง
หมดแล้ว
ไป
แม่ตุ้ม
<laughs> เดินดีๆหัวชนแล้วน่ะ หนูตัวสูงแล้วหัวชนแล้ว มาแล้วต้นนี้มั่ง อิ่มต้นนี้ด้วย ต้นนี้ด้วย
ต้องเล่นด้วย
อืม ตอนนั้นด้วย
ใจตัว
รดดีๆรดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวตอืม เดี๋ยวหกใส่ตัวเองลูก
ยกหมา
รถหมาด้วยเหรอ หมาเปียกนะ เดี๋ยวหมาเปียก นี่มาดูฝั่งนี้สิ นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร ต้นอะไรลูก
จะบัว
สระบัวเหรอ
เมียนดอกบัว
มีอะไร สระบัวมีอะไรมั่งนะ สระบัวมีอะไรมั่ง นี่อะไร นี่ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวใหญ่
ตัวอะไรลูก
เมียว
แมว
เบื่อหน้าน้ำ
แมวเล่นน้ำลูก แมวเล่นน้ำอยู่
เบื่อนี่น้ำดู
อืม
ปลาเนี่ยน้ำดู
อืม ปลาก็เล่นน้ำอยู่
ปลาเนี่ยน้ำดู
อืม
ปลาเนี่ยน้ำดู
ลองหัวชนนะลูกอ่า
ปลาเติมปลาเติม
เราเติมเหรอ
ปลาเติมนี้
เดี๋ยวว่าเติมน้ำข้างๆไง ไปเดินไปสิ
วันหนึ่งแต่
<laughs> เดินไปสิคะ มาตาเติมน้ำให้ ให้อิ่มถือก่อน
หนูจุกไอ้
น้องอิ่มเติมได้เหรอลูก
จมได้แล้ว
เติมได้ไหม
จมได้แล้ว
เติมได้แล้วเหรอ ไหนมีน้ำไหม
มีน้ำ
มีน้ำมารดน้ำเร็ว รดต้นไม้ตรงนี้เร็ว ถึงหรือเปล่า
ถึง
ถึงอะลูก
นิดหน่อย
ไหนถึงไหม ไม่ถึงเลยเห็นไหม หยิบไหม
หยิบ
ให้ใครหยิบให้ ให้ใครหยิบให้คะ
หนูเจ็บไอ้
ให้หนูอิ่มหยิบถึงไหม
มาถึง
ไม่ถึงให้ใครหยิบคะ
ป้าจับหน่อย
ไปหยิบให้หน่อยนะ มามาไปหยิบให้ เดี๋ยวป้าเติมน้ำให้ด้วย โอเคไหมไหน
โอเค
โอเค โอเค มองกล้องด้วย หืม โอเค โอเค มองกล้องเร็ว ไม่มองแล้ว <laughs>
หมดแล้ว ยกหมด
หมดยัง
หมดแล้ว ว่าตรงนี้ ว่าตรงนี้ ตรงนี้ ว่าตรงนี้ ว่าตรงอีก
อ่า เติมอีกนะ โอเคไหม
ว่าเติม
มา เอามาสิ ให้ปลาสิ ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
เอ๊ะ
ยิ้มหวานหน่อยมา
ว่าเติมว่าเติม
อ่า เติม เติม เติมน้ำหนูจะทำอะไร เติมน้ำหนูทำอะไร รดน้ำต้นไม้ค่ะ บอกป้าสิ หนูอิ่มจะรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อืมอืมเอามาเอามา
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะด้วย <laughs> จะยักหน้าอย่างเดียว